เจ้าจี
อลิสเจสัมภาระบ่
เท่าไหร่เท่าไหร่เลย
อลิสฮักไผกูหมู่ในเฮือนนี่ ฮักไผ
ผูกกับแม่โอ๊ตกับปปีกับมันออกกันนอโอ๊ต
ฮักส่ำใด
แล้วผาแล้วผาโบ
ฮักส่ำผาโอ้ฮักปลาแก้วเด้ส่ำใดฮักปลาแก้ว
ทับผา
ฮักปลาแก้วปลาแก้วปั้นดอนหันส่ำใด
ทับผา
ส่ำผา ฮักแซนต้าเด้ส่ำใด
ทับผา
โอ้เก่งเด้ออลิสนี่นางอีบุญตี้ดุขันอยากฟังนิทาน
อีค่ะ
อยากฟังว่านิทาน อยากฟังตบมือให้แน่เบิ่ง โอ้ยเก่งเว้ยเฮียนกูดเก่งเห็นได้ไหนกูดกูดเห็นได้ไหนกูดโอเคเลย โอเคโอเค แท็กมือเนี่ย แท็กมือเย่เย่เอาไปนั่งฟังมันนี่เสา เสาเพชรโอ้ยประเพชรเอ้ยประเพชรเอ้ยสิเบานิทานสู่ฟังเด้อ นิทานมีอยู่ว่า ท้าวบุญจันทร์เลี้ยงแบะ
เดี๋ยวแบบ
โดยท้าวบุญจันทร์เลี้ยงแบะเนาะ ในหมู่บ้านนั่นฟังเด้อฟังเด้อประเภทสิเว้าสู่ฟังเด้อ ในหมู่บ้านนั้น มีเด็กน้อยผู้หนึ่งชื่อว่าท้าวหยัง ท้าวบุญจันทร์จื้อบ่ท้าวอีหยังท้าวหยัง
ชุบตา
ท้าวบุญจันทร์เด้อท้าวบุญจันทร์น่ะเพิ่นเลี้ยงแบะเนาะไผไผก็เอาเลี้ยเอาแบะไปให้ท้าวบุญจันทร์เลี้ยงเนาะเพราะว่าพ่อแม่ข้าดำหน้า
พอดานะ
แม่แล้วข้าดำหน้าก็ได้ให้ท้าวบุญจันทร์น่ะไปเลี้ยงแบะเนาะท้าวบุญจันทร์ก็ไปเลี้ยงแบะอยู่แคมป์ป่าแต่ละมื้อท้าวบุญจันทร์ก็เอาแบะไปเลี้ยงอยู่พู้นแน่ทงหน้ากวางๆแคมป์ป่าพู้นเพิ่นก็นอนเลี้ยงแบะนอนผิวปากเสเวินห้องเพ่ง
จุลันบุคค
โดยฟังคนตี้คันอยากหูน้องบ่เชื่อหยังบ่เพิ่นก็นอนสบายได้เลี้ยงแบะบัดนี้นอนไปนอนมาแต่ละมื้อหลายมื้อหลายเว้นผ่านไป
เขาเป็น บุคุดาตีโด
ฟังก่อนตี้ฟังประเภทเอ้ยเรานิทานให้ฟังก่อนตี้ ท้าวบุญจันทร์น่ะเนาะก็ไปเลี้ยงแบะเนาะเพิ่นก็นอนเด่นสบายอยู่ นอนได้มื้อไม้วันเพิ่นก็มีความคิดเนาะโอ้ยเพิ่นว่า
เย้
เบิ่งสิแล่นไปตัวอีพ่ออีแม่ก่อนแล่นไปตัวว่าเสือมาขบแบะเพิ่นว่า เพิ่นก็นอนอยู่บาดนี้มื้อต่อมามื้อหน้าสิตัวอีแม่เพิ่นว่ามื้ออื่นสิตัวอีแม่เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็แล่นเพิ่นก็พะ
ชุนันคงชุนัน
ฟังประเภทตี้
ปลา
มือใหม่มาเออมือใหม่มาเพิ่นก็ฟ้าแบะออกไปกินหญ้าอยู่แคมป์ป่าพ่อกับแม่ก็ลำหน้าอยู่
นะ
แม่นแล้วบาดนี้เพิ่นก็อุ้ยสวยเด้อเบิ่งสิแล่นเข้าไปตัวอีพ่อกับอีแม่ก็เพิ่นว่าเพิ่นก็ซอสวยมาเนาะเพิ่นก็แล่นเข้ามาเอาตัวบายสองสามแล่นแล่นอีแม่อีแม่อีแม่แม่โอ้ยโอ้ยซอยลูกแน่ซอยลูกแน่ซอยแน่ เสือมันมาคบแม่เฮาเสือมันมากินแม่เฮาพ่อกับแม่เพิ่นดำหน้าอยู่เนาะพ่อกับแม่เพิ่นก็ฟ้าวแล่นใช่ใช่ใช่โอ้ยเอาฟ้าก่อนเอาฟ้าไปฟันหัวมันก่อนใช้ไม่ค้อนไม่ค้อนเอาไม่ค้อนไปฟันหัวมันก่อนเพิ่นว่าตีหัวมันแตกก่อนนะเออเพิ่นก็แล่นไปเนาะพ่อกับแม่ก็แล่นไปหอดแคมป่า ไปเด้อว่าบ่เห็นอีหยังเลยเห็นแต่แบะกินหญ้างวบงวบอยู่พ่อกับแม่เพิ่นว่าไสบุญจันทร์ไสเสือเสือเสืออยู่ไสเสืออยู่ไสเพิ่นก็หัวขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าเฮาขี้ตั๋วเพิ่นเฮาขี้ตั๋วอีพ่อกับอีแม่ว่าเสือมาขบแบ้ ยั่วน้องในติอือจุ้ย เออเอาหยังให้น้องเด็ดเอานุ่มให้น้องกินก่อนเออนักเรียนที่ดีนักเรียนที่ดีเอาอลิสฟังเด้อเพิ่นว่าฮ่าฮ่าตั๋วเพิ่นว่าเสือขบแบ้พ่อก็ว่าโอ้ยบุญจันทร์อย่าสิตั๋วเลยแนวนี้เด้อมันบ่ดีเด้อการขี้ ขี้ตั๋วพ่อแม่มันบ่ดีมันเป็นเรื่องบ่ดีได้ลูกเพิ่นก็ว่าโดยเพิ่นว่า ข้อยสิบ่ตั๋วหรอกเออเพิ่นว่าพ่อก็ว่าโอ้ยเสียเวลาพ่อแม่สิกลับมื้อดำนาก่อนเบิ่งงัวเด้อ เบิ่งแบะเด้อโดยโดยเพิ่นก็ว่าอลิสได้เวลาพ่อบอกว่าให้อลิสอยู่เฮือนเด้ออลิสตอบว่าแนวใด โดยโดยบ่
No, no.
เออเก่งหลาย
Hello,
good good
hello,
อ่า hello hello
hello, hello, hello.
เอาฟังฟังบัดนี้ป้าสิบอกเนาะ
อันนี้ไม่จูเฮเอาปากกับผมกับแมวไอ้ชูนั่น
โดยเอาฟัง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  บัดนี้มื้อต่อมาอีกท้าวบุญจันทร์ก็เอาแบะไปเลี้ยงอยู่แคมป์ป่าคือเก่าเนาะคือเก่าเพิ่นก็
อันที่ไปเฮมีมี
เออฟัง
มีมีบาหาโห
stop stop ฟังก่อนฟังป้าก่อนเพิ่นก็เอาแบะไปเลี้ยงอยู่แคมป์ป่าคือเก่า บาดนี้เพิ่นก็นอนเล่นอีกเพิ่นก็โอ้ย ไปตั๋วอีพ่อกับอีแม่อีกก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็แล่นเข้ามาอีก ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วยแม่เสือมากินแบ้เสือมากินแบ้มันมาอีดีบัดนี้มันมาอีดีพ่อกับแม่ก็ฟ้าวที่มัดกะเนาะแล่นโอ้ยแม่มาไปเอาฝ้าไปเอาฝ้ามาพันหัวเสือไง พ่อกับแม่ก็แล่นไปเอาผ้าเนาะถือผ้าแล่นไปหอดบอนทงหน้าแคมป่าเนาะที่ท้าวบุญจันทร์อาแบะไปเดียวไปก็ว่าบ่เห็นหยังคือเก่าเห็นแต่แบะกินหญ้างวบงวบอยู่เดี๋ยวมาหาท้าวบุญจันทร์ท้าวบุญจันทร์กลัวฮ่า เฮาขี้ตั๋วเพิ่นอีกแล้วพ่อกับแม่ว่าบุญจันทร์บุญจันทร์ขี้ตั๋วพ่อกับแม่แนวนี้นะบ่ได้เด้อลูก มันเสียเวลาพ่อแม่ลูกแม่เป็นคนขี้ตั๋วได้จังไดเพิ่นก็ว่าอย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อพ่อแม่เพิ่นว่าโดยเพิ่นว่า อ่าบัดเพิ่นก็
นะไม่นะโบข้าไปโบข้าไป
เพิ่นก็หัวม่วนใจเนาะเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นน่ะนะไล่ตัวพ่อกับแม่เนาะโอ้เซนตาอยากมาหาแม่บ่นี่ก็เลี้ยงเลี้ยงแม่บัดนี้พอดีมื้อต่อมาอีกท้าวบุญจันทร์ก็เอาเบี้ยไปเลยเอาแบะไปเลี้ยงคือเก่าเนาะ แล้วมื้อนี้บาดเพิ่นนอนอยู่ป่าไม้เนาะนอนเย็นสบายใจอยู่แบะก็กินหญ้าแคมป่าแต่ว่ามื้อนี้ มีเสือใหญ่มาอีดี เสือตัวนั้นเนาะมันกำลังหิวโหยเนาะมันย่างเลาะตามแคมป่าเนาะ มันฮ้องเสียงเสือฮ้อง แม่นแล้ว เสียงมันเสือฮ้องเนาะ อ่ะในที่สุดเนาะ เสือมันก็มาอีดีบาดนี่ เสือใหญ่มันก็มาเนาะ ในที่สุดเนาะเสือใหญ่นั่นก็มาอีดีเนาะ มันเสือกำลังหิวโหยเนาะโอ้ยหิวเถอะเลย โอ้มีใหญ่กินบ่เด้ย่างไปแคมป่าก่อนนะเสือใหญ่ตัวนั้นว่าในที่สุดเสือก็มาพอโอ้เสือว่า โอ้ยแบ้แบ้ตัวใหญ่ดิมามื้อนี้แหละสิกินให้เต็มอิ่มเนาะทันใดนั้นเบาแล้วเสือก็กระโดด ออกมาจากป่าเนาะกัดคอแบะเนาะแบะก็ฮ้องแบะ แบะ แบะท้าวบุญจันทร์กะ ลุกขึ้นตะนอนเด่นเนาะเดี๋ยวเห็นเสือกำลังโคบแบะว้ายซอยแน่ซอยแน่เสือมากินแบะเสือมากินแบะคอย เออมันมาซอยแน่ซอยแน่เสือมากินแบะเสือมากินแบะคอยโอ้ยเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็คิดได้ว่าต้องแล่นไปบอกอีพ่อกับอีแม่ว่าเสือมากินแบะเพิ่นก็แล่นไปบอกพ่อกับแม่เพิ่นเนาะว่า พ่อเอ้ยแม่เอ้ยซอยแน่พ่อเอ้ยแม่เอ้ยซอยแน่เสือเสือเสือมันมากินแบะฮะพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย เออพ่อเอ้ยกับแม่เอ้ยเพิ่นได้ยินแน่นั่นก็เซยอยู่ดำหน้าเซยอยู่พ่อเอ้ยกับแม่เอ้ยเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยบอกบุญจันทร์นี่หาเรื่องมาตัวแต่พ่อกับแม่มาเสือมากินแบะมาเสือมากินแบะโอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นมีแต่หาเรื่องมาตัวสิไปเสือมันลำหน้าลำหน้าต่อเพิ่นก็ว่าโอ้ยแม่เอ้ยซอยลูกแม่เสือมันมากินแบะเสือมากินแบะพ่อเพิ่นก็บ่สนใจเนาะดำหน้าเซยอยู่เพราะว่า เพิ่นน่ะขี้ตัวพ่อเพิ่นได้เถื่อพ่อแม่ก็ได้บ่เชื่อเนาะว่าเสือมากินแบะอีดีเนาะเสือมันก็มากินแบะเพิ่นก็ให้ว่าซอยแน่ซอยแน่แล่นมาให้ใช่พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยเสือมันมาอีดีเสือมันมาอีดีมันมากินแบะเฮาอีดีพ่อกับแม่ก็ว่าแม่นบ่เสือมากินอีดีบ่โดยแม่นแล้วเสือมันมากินแบะอีดีโอ้ยพ่อก็ว่าเอ้า ยายยายไปเบิ่งน้ำมันก่อนมาแม่นบ่เขามันกี่ตัวบาดนี้พ่อสิตีจะเด้อ เออ พ่อว่าถ้ากี่ตัวบาดนี้ พ่อจะตีเจ้า อ้าวฟังกันตีอลิส ฟังประเภทเรานิทานกันตีลูก ฟังก่อนอย่าพาเว้าเด้อฟังฟังว่าเสือมันสิมาคบท้าวบุญจันทร์บ่ พ่อแม่ของเพิ่นนั่นก็ได้ ไปนำท้าวบุญจันทร์เนาะไปนำท้าวบุญจันทร์แล่นไปนำท้าวบุญจันทร์ทองออกก่อนลูกเออ แล่นไปนำท้าวบุญจันทร์เนาะ ได้ไปฮอดแล้วว่า เสือตัวนั้นมันกินแบะไปเบิดบักหลายมันเบิดตึงหาหกโตเนาะพอก็ว่าว้ายเสืออีนี่นี่เสือมันมากินแบะเฮาอีนี่นี่โอ้ยแม่มึงเอ้ยพ่อเอ้ยเอามามาไม่โคตรมาสิตีมัน เออพ่อเพิ่นพ่อเอ้ยกะฟ้าวถือฝาไล่ฟันเสือเนาะ เสือตัวนั้นก็แล่นเข้าป่าเนาะฟังก่อนอลิส ฟังก่อนตีลูก เสือตัวนั้นก็ได้แล่นเข้าไปในป่าเนาะ เออ โอ้ยท้าวบุญจันทร์ก็ให้โอ้ยแม่เฮาตายแม่เฮาตายซอยนี้ซอยนี้ว่า โอ้
ชอบอยู่จ้า
สุดท้ายแล้วเนาะแบะเฒ่าบุญจันทร์นั่นก็ตายไปตั้งหลายโตเนาะ พ่อว่าหันแหละพ่อก็กลับมาบอกให้เฒ่าบุญจันทร์ว่าหันแหละลูกเป็นมักตัวหลายพ่อก็ได้บ่เชื่อเนาะลูกมักตัวพ่อเรื่อยๆว่าเสือมากินแบะเสือมากินแบะ พอเสือมาอีดีพ่อก็ได้
อันนี้แน่บ่
บ่เชื่อเนาะเฮ็ดให้
อันนี้คือช่วยไหนไปจ้าหนู
เฮ็ดหยัง
อันนี้อันนี้แน่อันนี้อันนี้อันนี้แน่บ่ช่วยไหนไปจ้า
เสือใหญ่บ่จักแม่นแล้วเนาะ เป็นหยังพ่อจึงบ่เชื่อเฒ่าบุญจันทร์ฮะฮู้บ่ฮู้บ่โอจุย
อันนี้เนี่ยบ่ อันนี้เนี่ย มาพอที่เนี่ยบ่เดี๋ยวเราไปที่ตัว
เป็นหยัง เออย้อนว่าเฒ่าบุญจันทร์นั่นขี้ตัวพ่อเรื่อยๆเนาะ
บ่เอ้ยนี่
พ่อก็เลยบ่เชื่อเนาะว่าเสือมันมาอีดีพ่อก็บ่เชื่อเนาะ แม่นบ่
แม่
เอออลิสได้เคยขี้ตัวพ่อเอ้ยแม่เอ้ยอยู่บ่
แม่
แม่นซะบ่
แม่
เอออย่าสิเป็นคนขี้ตัวเด้อ ถ้าขี้ตัวแล้วสิบ่มีไผเชื่อแล้วยินบ่ ถ้าอลิสตัวบ่าโอ๊ยปวดขี้ปวดขี้แต่อลิสบอกแต่อลิสปวดเหี่ยวเทื่อหน้าถ้าอลิสปวดขี้เนาะไผก็สิบ่เชื่ออลิสเนาะ น้อยสิได้ขี้ใส่ส่งเด้ ยินบ่
ดำสีใจสูง
เอ้ายันขี้ใส่ส่ง
เจ๊ของ
โอ้ม่วนบ่นิทานจะสาวอ่าประเภทเอ้ยเล่าสู่ฟังม่วนบ่
มั่ว
ม่วนเอาม่วนฮ้องเพลงให้ฟังแหน่ก่อนสิ
อันนี้ผู้ขัวด้วย
เอา ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่ก่อนสิฟังก่อนสิจบเพลงกระโตกระต่ายฮ้องให้แซนตาฟังแหน่
โต ดา ดา
โตขาวขาว หูยาวยาว หางป้อมป้อมกินหญ้าเขียวอ่อน เบิ่งแล้วเป็นตาน่าฮัก พวกหลานฮักโตกระต่ายแท้เอ่ยโอ้เก่งหลายตบมือซุบเซยเต็งเนี่ย ตบมือให้ตัวเองในเบิ่งหาว้ายสิมาแพงน้องแท้เด้ ม่วนหมออยากฟังอีกบ่
เป็นคนนี้
อ่ามื้อหน้าจังฟังฮะฉันตาก็อยากฟังบ่
เอาแบบนี้
อ่ะ บ๊ายบายแน่อลิส มื้อหน้าเซาเพชรอ่าประเภทเอ้ยสิเล่าสู่ฟังใหม่อยากฟังบ่มื้อหน้ามาฟังใหม่เด้อ โอเคบ๊ายบาย บอกแน่สิฝากติดตามอลิสแน่เด้อบอกมึง
ดาดาดี
ฝากติดตามอลิสคนเก่งแน่เด้อ
โอเค
อลิสคนขี้ได้บ่
ว่า
แม่นเนี่ยอลิสคนงามบ่ซั่นน่ะ
อันนี้คุณเอา
โอ้อลิสคนเก่งบ่อลิสเก่งส่ำใด
ใจจะผ่า
เก่งส่ำผ้า
ใจผัวผ่าอาบัว
อ่าแสดงว่าอลิสใหญ่แล้วบ่ ใหญ่แล้วเอาน้องได้บ่
ได้
ได้อ่าศาสนาเอาน้องเด้อมื้อนี้เบิดมื้อเด้อ
ตึ๊
ซอยประเภทเอาน้องเด้อ
ตึ๊
โอเคบ่
โอเค
เฮ็ดแนวใดโอเคโอเคเอานับหนึ่ง สอง สามให้ฟังแหน่วัน ทู ทรีให้ฟังเบิ่ง
นางปฏิทินฟัง
เอา one
มาสี่
two
ห้า
two two
two
three
three
four
five
six
seven
eight
eight
nine ten
ten
อ่าเอาเพลง A B C มากันหนึ่งสองสาม A B C อ่ะหนึ่งสองสามอลิสหันมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม A B C D E F G อ้าวบ่ดองน้ำประเภทกระโบกร้องฟังแน่เนี่ยนี่
A B C
C D E F G S I J K เอาลองน้ำกันตีหนึ่งสองสามอืมเอาบ๊ายบายสนะพอดีแหละสนิบ๊ายบายหักอลิสได้หลายนี่เด้อให้หักได้หลายบ่หักซ้ำใดบอกดีๆตีหักซ้ำฝ่าไผสิกองขี่เนี่ยนั่นโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายเนี่ย good luck เนี่ยเฮ็ดเน่ได้ good luck บาย.